สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้ง ในวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงอนิเมะกันนะครับ ก็ช่วงนี้อนิเมะที่เป็นกระแสก็ Chainsaw Man แต่ผมไม่พูดเรื่องนั้นนะครับ ผมจะพูดถึงอนิเมะที่เป็นกระแสมาแต่ซีซั่นก่อน และตอนนี้เนี่ยก็มาซีซั่นสองนะครับ นั่นคือ ทาดา โยนะครับ Spy Family นั่นเองนะครับ ว่าทำไมในหัวข้อเนี่ยนอกจากรีวิวตัวอนิเมะนะผมจะพูดถึงข้อส่วนตัวว่าเฮ้ยนี่คือตัวอย่างของอนิเมะที่โด่งดังและยอดเยี่ยม และไม่จำเป็นต้องมีเนื้อหาที่ปวดตับเกินไปนะครับ คือในแง่ของคนดูผมไม่ใช่คอดูอนิเมะจ๋าผมจะดูแม่งทุกเรื่องที่แบบพอเข้ามาทุกซีซั่นเนาะผมก็ดูพอที่เป็นกระแส แล้วพวกอนิเมะกระแสเนี่ย ผมมักจะดูอนิเมะ reaction ด้วยของพวกฝรั่งตะวันตกที่เขา reaction อนิเมะญี่ปุ่นกันเนาะบางคนเนี่ยเรียกว่าคือ มันมีช่องที่เหมือนเป็นโอตาคุอยู่แล้วอ่ะเขาเริ่มเป็นโอตาคุแล้วดูอนิเมะมากขึ้นกับบาง channel ที่เฮ้ย เขาอยากลองดูอนิเมะไงอยากลองทำคลิป reaction อนิเมะเนาะซึ่งการเลือกจะมาเข้าวงการอนิเมะเนี่ยคิดว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยคงเลือกจากอนิเมะที่เป็นกระแส มาก่อนใช่ไหมบวกกับพอทำคลิป YouTube ด้วยก็ต้องขึ้นยอดวิวไงว่าอนิเมะเนี่ยคนเขาดูเยอะกันนะครับ แล้วแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอนิเมะกระแสที่ฝรั่งมา reaction ประจำเนี่ย Attack on Titan One Piece Fullmetal Alchemist คือ มีแต่อนิเมะที่มีเนื้อหาจริงๆจังๆทั้งนั้นเลยนะครับ และอย่างล่าสุดก็อ่ะ Chainsaw Man เนาะซึ่งถึงแม้ผมจะไม่ค่อยรู้ราวอะไรเกี่ยวเรื่องนี้เลยแต่ก็พอแบบเห็นอ่านมันผ่าน spoil มันผ่านว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับก็นั่นแหละ ผมก็เลยมักจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมอนิเมะที่แบบคะแนนดีๆหรือว่าอนิเมะที่เป็นกระแสโด่งดังเนี่ยทำไมเนื้อหามันมักจะแบบดูปวดตับเนาะซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เนื่องไหมเกิดสมมุติแบบอ่ะเฮ้ยผมอยากดูอนิเมะสมมติผมไม่เคยดูอนิเมะมาก่อนแล้วอยากจะหันดูอนิเมะที่แบบอุ้ยหลายคนเขาพูดถึงกันเนี่ยแล้วเกิดสมมติผมดู Attack on Titan Death Note Evangelion Chainsaw Man Fate Stay Night ดูแม่งทีเดียวนี่คือแบบโอ้โหไม่หาหมอเลยเหรอวะ เพราะดูอย่างในเว็บเนี่ยอะถ้าเกิดสมมติเราอยากจะหาดูอนิเมะที่มีชื่อเนาะไม่แต่อนิเมะเอาหนังด้วยอย่างช่วงแรกที่ผมติดตามหนังคลาสสิกเนี่ยผมก็มาดูจากเว็บอย่าง ไอ เอ็ม ดี บี ใช่ไหม อ่ะเงี้ยอย่าง ไอ เอ็ม ดี บี อ่ะ อย่างจะดับพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่หนังหลายแบบใช่ไหมคือมันไม่ได้มีหนังปวดตับทุกเรื่องเนาะ The Shawshank Redemption นี่อ่ะถึงแม้มันจะมีเนื้อหาจริงจังแต่มันก็จบลงด้วยมิตรภาพและความหวัง The Godfather ก็เป็น masterpiece แห่ง cinema ภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาจริงจังปวดตับเหมือนกัน The Dark Knight ก็หนัง entertain ที่มีเนื้อหาจริงจังเหมือนกัน The Godfather ภาคสองก็จริงจังไม่ต่างภาคแรกอ่ะ Twelve Angry Men หนังที่ผมชอบที่สุดการเรื่องหนึ่งเลยนะครับเกี่ยวกับการขึ้นศาลที่เนื้อหาหนักแน่นไม่จำเป็นต้องมีฉากปวดตับชิโดรินนี่โคตรปวดตับเลยนะ Lord of the Rings อย่างเงี้ยเออเนื้อหาแฟนตาซีในตำนาน Pulp Fiction หนังสุด weird โคตรสะใจของเควินติน The Lord of the Rings อีกภาคหนึ่งเนี่ย The Good The Bad The Ugly Forrest Gump อย่างเงี้ยมันมีหนังหลายแบบอยู่อ่ะส่วนใหญ่มันก็เป็นหนังจริงจังเนาะ เรามาดูอย่างอนิเมะบ้าง ดูจากเนี่ย top series เนี่ยเราก็จะว่าอันดับหนึ่งก็นั่นแหละ Fullmetal Alchemist Brotherhood ซึ่งมีฉากอันน่าจดจำอย่างเช่นน้องหมาที่หลายคนนำมาทำเป็นมีมกันนะครับอาเนียก็โดนทำเป็นมีมมาแล้ว อ่ะเรื่องใหม่ที่คะแนนยังคงตกแหละยังบลีชสงครามเลือดพันปีซึ่งเนื้อหามันก็จริงจังเช่นกันนะครับ ถึงแม้อาจจะไม่จริงจังเท่าเรื่องก่อนเพราะมันเป็นการ์ตูนโชเน็นนะเนาะการ์ตูนอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาคงไม่กะให้มันปวดตับเกินไป ละมั้งนะ My Hero Academia หลายคนก็ทำร้องไห้มาแล้วเนาะอ่ะนี่ อย่างน้อยอนิเมะยุคใหม่ที่ มีเนื้อหาให้ดูแบบตลกตลกดูแบบเป็นเรื่องราว romance ในวัยเรียนอย่างคังุยะอันตราโรแมนติกนี่ก็ใช่อ่าแล้วก็นั่นแหละกินทามะนะครับ Steins Gate Attack on Titan กินทามะแม่งกินทุกอันดับเลยเนาะ Hunter Hunter ก็จริงจังอยู่ผมอยากดูเรื่องนี้มากเสียดายไม่มีซับไทยนะครับไอ ไออะไรเนี่ย Galaxy สักอย่างเนี่ยแม่งมีตั้งหลายตอน ตัว Fruits Basket ดีว่าเวอร์ชันนี้ก็ดราม่าพอสมควรเนาะอ่า Chainsaw Man นะครับเรื่องนี้ผมยังไม่ได้ดู รักไร้เสียงก็โอ้โหมัน real เนาะ แค่ After Story นี่หนักกว่าเดิมอีกนะครับ Code Geass นี้ Violet Evergarden อย่างนี้คือแบบอนิเมะที่เป็นกระแสแบบ ที่เป็นกระแสโด่งดังส่วนใหญ่ที่เวลาพูดถึงแบบโอ้โหอนิเมะยอดเยี่ยมกันเนี่ยหรือแบบที่หลายคนพูดถึงกันในฝั่งตะวันตกเนี่ยก็มักจะแบบหยิบยกแอนิเมชันที่ดูแบบมีเนื้อหาจริงจังบ้างเสียดสีบ้างแอคชั่นแบบเลือดสาดบ้างตัวละครตายเป็นว่าเล่นนะครับ ซึ่ง Spy Family ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะของอนิเมะหรือแบบมังงะที่มีจริงโครงเรื่องมันนะจริงจังมาก เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่อาจจะก่อชนวนสงครามโลกในโลกของ Spy Family เนาะแต่ที่จุดเด่นของมันที่หลายคนชื่นชอบคือ ตัวละครที่เขาใช้การเล่าเรื่องเพราะมันสุดโต่งโคตรๆนะครับคือท่ามกลางสงครามที่กำลังจะร้อนระอุเนี่ยเรามี spy ตัวลอยนะครับลอยฟอร์เจอร์ที่อาจเป็นตัวละครดูจริงจังสุดในเรื่องเป็นตัวละครที่มีปมที่ ในมังงะเปิดเผยแล้วแต่อนิเมะเนี่ยคงรอต่อไปเนาะมันก็จะดราม่าประมาณนึงแหละ แต่ภารกิจล่าสุดที่เขาก็ต้องมาแบบแต่งงานมีลูกปลอมๆเพื่อมาเป็น spy เนี่ยก็เป็นอะไรที่เฮฮาไงโดยเฉพาะตัวละครอีกสองคนนั่นคือยอฟอร์เจอร์แล้วก็อาเนียฟอร์เจอร์นะครับ คือเขาสร้างตัวละครมาให้สุดโต่งมีพลังที่สุดโต่งทำอะไรสุดโต่ง มันทำให้เหตุการณ์ในเรื่องอ่ะมันดู เฮฮาผมดู reaction หลายเจ้าเนี่ยแหละคนก็แบบเออหัวเราะกับความแบบอุ้ยตัวละครมันทำตัวน่ารักแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแต่ก็มีคนเริ่มจริงจังจนเราเนี่ยอุ้ยแอบเสียน้ำตาได้เหมือนกันนะครับ อย่างแบบอ่ะยอเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวละครที่ครบเครื่องทุกอย่างของแบบตัวละครสาวๆในอนิเมะในดวงใจอะคือยังไงอะสาวผมดำหุ่นดีแต่งตัวดีเป็นนักฆ่าฝีมือฉมัง airhead หน่อยๆคือเออเออเป็นนักฆ่าเออเออ คือแล้วก็พากย์โดยนักพากย์ถือว่าเป็นนักพากย์งานชุกที่สุดยุคนี้นะครับฮายามินซาโอริผมก็ชอบสไตล์เสียงพากย์แหบๆของเธออยู่แล้วเนาะกลายเป็นแบบโอ้โหนี่แบบ waifu ของใครหลายคนรวมถึงผมด้วยนะครับ แล้วตัวเธอเรื่องก็รั่วหลายอย่างไงคือเธอนอกจากเก่งการต่อสู้แต่ที่เหลือนี่คือแบบไม่เอาอ่าวอะไรเลยไงมันก็เป็นตัวละครสร้างสีสันได้และก็แน่นอนอาเนียฟอร์เจอร์ ตัวอาเนียเรียกได้ว่าคือ เขาเขียนตัวละครมาดีนะคือเขาเขียนตัวละครให้มีพลังพิเศษอาจจะได้ก็จริงแต่ตัวเธอก็ยังเป็นเด็กที่เป็นเด็กอะเด็กห้าขวบที่ ยังทำอะไรผิดพลาดอยู่โดยมีแค่พลังของการอ่านใจเนี่ยคอยช่วย support แต่จิตใจเธอเนี่ยเธอก็ยังเป็นเด็กเธอมองทุกอย่างในมุมมองความเป็นเด็กไง คือเธอรู้ว่าเออภารกิจของพ่อเธอเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความสันติสุขของโลกแต่เด็กไม่มีทางเข้าใจ concept ทางการเมืองของความขัดแย้งหรอกเธอรู้แค่ว่าถ้าช่วยพ่อได้เธอก็จะเหมือนแบบเอ้ยคอยปกป้องสันติสุขของโลกในมุมมองของเด็กใช่ไหมที่ดูบอลแมนมานะครับและนั่นทำให้สถานการณ์ที่จริงๆมันตึงเครียดมากแต่พอมีตัวอาเนียเนี่ยมาทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันดู soft ลงนะครับเพราะเราเล่าผ่านมุมมองของตัวอาเนียเองด้วย เราก็จะว่าอนิเมะแนว comedy ที่มีโทนเรื่องจริงจังหลายเรื่องเนี่ยมันก็มีแหละอย่างกินทามะเนาะแต่กินทามะมันออกแนว comedy เสื่อมๆแต่พอมีดราม่ามันก็ดราม่าจัดหนักเช่นกันนะครับ แต่กินทามะถึงแม้มันจะมีหลายภาคแล้วก็รับการชื่นชมเนี่ย แต่ในแง่ของกระแสในฝั่งตะวันตกอะนะ ก็ไม่ค่อยแบบมีการพูดถึงหรือพูดเป็นวงกว้างเท่าไหร่เนาะอย่างบ้านเราเนี่ยกินทามะก็ดังอยู่แล้วเนาะ เวลาหลายคนเขาล้ออะไรนะนีโอเจ็ตอาร์มสตรองอะไรของมันนะครับ ซึ่งผลที่อนิเมะแนวจริงจังมันติดอันดับอนิเมะยอดเยี่ยมก็เข้าใจได้แหละพอในเรื่องจริงจังเนี่ยมันทำให้เราอินกับตัวละครมากขึ้นในเรื่องมันมีความหมายเนอะไหม Fullmetal Alchemist ก็เน้นการเล่นแร่แปรธาตุซึ่งมีประเด็นลึกซึ้งแต่ก็มาด้วยฉากแอคชั่นที่ค่อนข้างจะดูสนุกสนานมาก Steins;Gate ก็เป็นแนวไซไฟที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควรเช่นกันนะครับ Hunter Hunter ก็เป็นแนวผจญภัยสอบ Hunter แล้วก็เจอเรื่องต่างมากมายยิ่งช่วงหลังนี่คือคนเขียนก็เพิ่งกลับมาใหม่เนาะ หรืออนิเมะตำนานที่เขามักพูดถึงกันเนาะทั้ง Berserk Evangelion เนี่ยมันก็เป็นอนิเมะที่ไม่หาจริงจังทั้งนั้น ซึ่งผมก็ไม่ได้ปัญหาอะไรกับอนิเมะจริงจังดูข้างหลังผมสิเนี่ยค่ายขี่ล้วนๆเนี่ยผมเป็นแฟนค่ายนี้ไงเรามี Angel Beats Kanon Air Clannad เนี่ยคือแบบโอ้โหมันอาจไม่ถึงขั้นปวดตับแต่มันก็ปวดตับอยู่แหละในหลายฉากมันเป็นอนิเมะเรื่องน้ำตาเนาะบางครั้งผมก็ยังหาคำจำกัดความว่าอนิเมะเรื่องน้ำตาเนี่ยมันควรเป็นอนิเมะแนวปวดตับหรือเปล่านะครับเพราะบางครั้งการปวดตับในฉากอนิเมะเนี่ยมาจากการตายตัวละครเราอาจจะไม่ร้องไห้แต่เราสะเทือนใจอะไรแบบนั้นนะครับอย่างพวกอะไร Attack on Titan เนี่ยเนาะที่เราอาจจะยังไม่ถึงขั้นร้องไห้แต่ไม่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันช่างสะเทือนใจนะครับอย่างอะไรอโนฮานะข้างหลัง Little Buster ใช่ไหม แต่ที่บอกไปการดูอนิเมะพวกนี้เยอะๆเนี่ยบางทีแบบโอ้โหแบบ เราก็ต้องการอะไรหนักหัวบ้างแต่พวกอนิเมะเบาสมองเนี่ยมัน ไม่ใช่ว่ามันทำมาไม่ดีนะหลายเรื่องคะแนนก็ดีก็จริงแต่มักจะไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่ดูอย่างข้างล่างสิเนี่ย อนิเมะ comedy ต่อการผมเนี่ยนิจิโจเนี่ย ก็หลายคนชื่นชมแหละแต่รู้สึกจำได้ว่าตอนฉายใหม่ตัวอนิเมะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักนะครับแต่ต่อมาโอ้โหกลายเป็นอนิเมะที่โคตรฮาสุดที่เคยดูมายิ่งภาคไทยนี่โคตรดีนะครับแล้วก็แน่นอน เคองนี่ก็เป็นอนิเมะแนวแบบ Slice of Life ที่ถือว่าแบบดูโคตรเพลินเนี่ยผมดูเรื่องนี้ซ้ำหลายรอบมากมาทีแบบเอ้ยอยากดูอะไรมันเพลินเนี่ยหกมาจิเคองเนี่ยกลับมาดูเสมอนะครับคือดูความเปิ่นของแก๊งของยุยมิโอะริสึ มุกิอาซึเมียวอะไรแบบนั้นเนี่ย นั่นทำให้ย้อนกลับไปที่ Spy Family เนี่ย ผมเลยชอบเรื่องนี้ที่มันค่อนข้างสมดุลไงที่มีโครงเรื่องที่แบบ world building ไงที่จริงจังมากๆแต่เขาเล่าผ่านตัวละครเด็กที่น่ารักที่สุดคนหนึ่งในโลกอนิเมะนับตั้งแต่คันนะ อ่าอะไรไอ้น้องจากเรื่องนอนนอนบิโยริแล้วก็อุชิโอจากแคนาเนาะที่เขาเน้นตัวละครเด็กที่ถอดมาก็ไม่อยากบอกว่าสมจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่เป็นตัวละครเด็กที่เราเอ็นดูเนาะอุชิโอเองเราก็เอ็นดู ที่ชีวิตเธอค่อนข้างจะนั่นแหละ ตัวน้องของจำชื่อไม่ได้นอนนอนบิโยริผมมี box set ด้วยนะเธอก็เป็นเด็กที่น่ารักดีเนาะเนียวเนียวบัสซื่อนะครับเนียวบัสเตอร์คันนะก็คือน้องคันนะนะครับ แล้วก็มาถึงตัวอาเนียไง ที่ทุกครั้งให้เราดูตัวละครเธอเนี่ยวักคูวักคูเนี่ยใจเราก็แบบโอ้ยละลายนะครับอยากดูเรื่องนี้ไปเรื่อยๆอะไรแบบนั้นซึ่งเอาจริงยุคนี้แหละคนก็จะเห็นว่าอนิเมะที่ถือว่าเป็นแนวเทรนด์ที่มาแรงส่วนใหญ่คือแนวต่างโลกใช่ไหมแต่พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ มันก็ไม่ใช่อนิเมะที่เหมือนเป็นอนิเมะที่ดูในสังคมของคนญี่ปุ่นไงแล้วเกิดสมมุติแบบมุมมองคนตะวันตกเนี่ยพวกต่างโลกเนี่ย พวกฝรั่งที่เขาตามมันเนี่ยเท่าที่เห็นนะก็มีพวก Overlord พุกาโล อ่าสลามใช่ไหมที่แบบดังๆเนาะส่วนพวกที่เหลือนี่คือก็นั่นแหละก็เหมือนพอฉายปุ๊บก็โดนลืมไปนะครับ อาจารย์ที่ผมเองก็ชอบแนวต่างโลกนะอย่างที่หลายคนรู้ผมชอบแนวฮาเลมมากผมก็อ่าน light novel ฮาเลมหลายเรื่องอาชีพกระจอกเอ่ย World Teacher เอ่ย มีอะไรอีกอะ แล้วก็ Guilty Pleasure อย่างไอฮาเลมเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะหกหกเจ็ดเจ็ดนี่แหละ ที่ตัวแบบ light novel นี่คือแม่งแบบ ฮาเลมไร้แก่นสารมากแต่มันก็อ่านเพลินแหละแล้วอย่างนี้คือส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่อินกับอนิเมะพอสมควรไงยิ่งเกิดเรื่องไหนมีเรื่องดีๆแล้วแบบตอนจบมันตราตรึงใจเนี่ยมันก็จะอยู่กับผมแบบอีกนานไงมันสลัดออกยากมากอย่าง Edge Runner เนี่ยแหละ คือผมแบบ บอกตัวผมเป็นพวกตับอ่อนไม่ได้แบบตับแข็งเหมือนคนอื่นที่แบบจะดูอนิเมะแนวจริงจังได้ต่อเนื่องนึกออกไหม น่าจะไม่พวกอนิเมะที่เป็นกระแสแล้วหาจริงจังเนี่ยผมอาจจะหลีกเลี่ยงก่อนให้แบบเอ้ยเออถึงเวลาแล้วที่เราดูอนิเมะผ่อนคลายมาเยอะอ่ะเราจะได้ดูอนิเมะหนักๆสักทีนะครับ และ Spy Family เนี่ยก็เป็นอนิเมะที่อยู่จุดกึ่งกลางพอดีไงคือมันไม่ปวดตับอะไรหรอกแต่แม้โครงเรื่องมันจะจริงจังแต่เล่าผ่านตัวละครที่ เฮฮารั่วบ้าบอแล้วก็น่ารักเช่นกันนะครับยอนี่ครับอวยนะครับ waifu ของผมนะครับ ก็ประมาณเนาะเรียกว่าหัวข้อคือ Spy Family แต่ผมไปพูดเรื่องอื่นซะเยอะมากกว่านะแต่ก็ตามมุมมองผมเนาะในแง่ของอนิเมะที่เอ้ย โด่งดังยอดนิยมแต่เนื้อหาไม่ปวดตับนะครับอีกเรื่องก็คังุย่าเนาะแต่ผมขอพูดเรื่องนี้ก่อนไงผมอวยยอนะครับ <laughs> เรียกว่าทำคลิปเพราะอวยล้วนๆนะครับ แต่ท่านผู้ชมเขียนไงกับประเด็นเกี่ยวกับอนิเมะที่แบบ โด่งดังที่แบบแนวปวดตับเป็นส่วนใหญ่เนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับแน่นอนมุมมองผมกับมุมมองทุกคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ผมเองก็ไม่ใช่แบบ แฟนอนิเมะจ๋าขนาดนั้นที่ผมจะดูทุกเรื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ